สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะครับ อันนี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับผมถ้าออกกำลังกายวันนี้ มันก็จะเป็นท่าเล่นหลังนะครับ ที่จะทำให้หลังดูหนายิ่งขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นมุมกล้องนะ มุมกล้องมันก็จะเหมือนตัวเท่านี้นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ผมก็เล่นกล้ามเนื้อแบบสไตล์บ้านๆน่ะ โดยที่ว่าไม่ต้องเสียสตุ้งสตังไปซื้อดัมเบลบาร์เบลเลยนะครับ น้องๆก็สามารถเอาท่านี้ไปเล่นกล้ามเนื้อหลังได้เลยเลยใช้ดัมเบลนะครับ แต่พี่แบงค์ใช้ดัมเบลแล้วตอนนี้น้ำหนักมันไม่เพียงพอไง น้ำหนักมันไม่เพียงพอไงจึงได้ใช้ก้อนหินเนี่ยห้าสิบโลนะครับ ประมาณเนี้ย อืมห้าสิบโลหนักมากนะครับ ประมาณห้าสิบโล ใครแบบว่าข้อมือไม่แข็งจริง ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มานี้ยกได้แปดทีนะครับผม